อ่า โอเค อ่า
เพราะว่าเออเก็บบ้านจะไปรับเจ้าเฟรมมานอนเล่น
เฮ้ยอืม อืม เฮ้ย อืม อืม เออ ก็ดี
ลงข้างนอนเรา
เบรอ อืม นี่ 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 อืม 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 อืมอืม อืม อะไร เดี๋ยวไปเองแม่ อัด อัดคลิปอยู่
มาดูมาดู
ไม่ว่าง อัดคลิปอยู่ ไม่ว่าง เข้าใจไหมอัดคลิปอยู่เว้อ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 อัดคลิปอยู่เว้อเว้อ มันจะรบกวนอัดคลิปทำไมเนี่ย
ไม่ได้ตังค์แล้ว
โอ้โห อัด กดตามจังหวะอะไรเนี่ย หลุดมือซะงั้น ว้าวเปิด เฮ้ย เออโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เบอร์ โอเค
ดูว่าเบ้าขนมเบ้าน้ำแข็งอะไม่ได้ทำว่าง
อ่าโอเค
หนึ่งนี่มันปลาสดไม่ใช่เหรอวะเนี่ย นี่ปลาเค็มนี่
เออเออเออ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยทำไมรัวขนาดนี้
เค็มแค่
เออ
มันก็
เออ
เป็นปลาหมึกนะ
เออเออเออว้าวว้าว
ปลาแดดเดียว
เออ
อะไรอะ
เออ เออ เออเอออืม อุ้ย อะไรไหมเนี่ย เออเออ เออ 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 ไม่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  นี่หาจริงใช่ไหมเนี่ย ประมาณ เฮ้ย เฮ้ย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  โอเค โอ้โอ้โอ้ โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ นี่สิทธิ์จริงไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เอ้
ไหนพักเหนื่อยก่อน
โอ้
จับ บอกว่าให้ดูตู้เย็น
ไม่ว่างอัดคลิปอยู่ไม่ว่าง
ซื้อโค้กมาดิ
ยัง
เร็ว
อัดคลิปอยู่ไม่เห็นเหรอ
ๆโกนหนวดแล้ววันเนี้ย
หนวดอะไรไม่มี
เอ้ยไม่ใช่หนวดเหรอ
อันนี้แค่หนวดปลอม
ปลอมพ่อเนี่ยปลอม
<laughs> โอ้ย
เอาทำแม่มาเลย
อัดคลิปอยู่ไม่ว่าง เออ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  เออ เออโอ้ เออเออ เออ เออ
ให้ตรงนี้เย็นเย็นไม่ต้อง
เออโว้โว้โว้ เออ อุ้ย โอ้ยเออ
เย็นโทรมาวันเนี้ย
เออโอ้เออ เออเออ
โทรไหม
เออเออ
ไม่ไป ไม่ไป ไม่มาเองอ่ะ
โอ้
อย่างนี้
ยากใช่ไหมเออ โอ้ยเฮ้ยมันงี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย เออ เออ เออเฮ้ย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 มันงี้ก็ได้เหรอเนี่ย เฮ้ย มาดูมัน เอาจริงดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยเกิดไปแล้ว เออ เออเออ เออ โอ้ โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยเป็นงี้ก็ได้เหรอ อ่ะอุ้ย เออ เออเออเออไปแล้ว เออ เออ ถ่ายรูปดีกว่า เพลงนี้โหด จะทำได้ไหมเนี่ย โอ้
ว่าดูรถจักรยาน